ไอ้สุขอื่นสุขใดมันไม่เท่ากับสุขในอริยทรัพย์คือสุขที่มีศีลมีธรรม สุขภายนอกเรียกว่าวิบัติได้ที่มีทรัพย์มียศถาบรรดาศักดิ์มีทรัพย์สินคารมากมาย แต่มันก็วิบัติได้เซ็นชื่อเก๊กผิดไปที่เดียวนะหมด <laughs> หรือว่ากระทำอะไรไปพลาดพลั้งไปนิดเดียวก็หมดกันเท่านั้นทั้งชื่อเสียงทั้งทรัพย์สิน ดังนั้นจึงให้ปลูกฝัง บารมีของพุทธพงศ์บรมโพธิสัตว์ที่นี่ท่านพิจารณาอย่างกว้างขวางว่าจะโปรดญาติของท่านท่านอย่างไรดี จะโปรดตัวเองให้พ้นจากทุกข์ได้วิธีใดดีแล้วก็จะโปรดสัตว์โลกทั้งหลายให้ได้รับความสุขพ้นจากทุกข์ได้ด้วยวิธีใด ท่านก็เลยมาวางแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติธรรมต้องมีศีล เป็นภาคพื้นก่อน และการมีศีลนี่ก็ดำเนินรอยตามพุทธพงศ์บรมโพธิสัตว์องค์แล้วแล้วที่ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้ามา คือศีลบารมีเป็นบารมีหนึ่งในบารมีสิบทัศ ถ้ามาแจกออก เป็นสามสามบารมีก็เรียกว่าบารมีสามสิบทัศ ที่พระพุทธเจ้าใช้ตั้งสัจจะวาจาให้เดือดร้อนถึงแม่พระธรณี ขึ้นมาล้างผลาญพวกมารทั้งหลายที่มาทำลายพระพุทธเจ้า มา ห้ามพระพุทธเจ้าไม่ให้ตรัสรู้บนรัตนบัลลังก์ ว่าแผ่นดินของเขาทั้งนั้น ไม่ใช่ของพระองค์ พระองค์บอกว่าได้ทำบุญกรวดน้ำมานานนักหนาแล้วหลายภพหลายกัปหลายกัลป์ แม่ธรณีถึงทนอยู่ไม่ได้แม่ธรณีก็คือเทพยดาที่ประจำในผืนแผ่นดินปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ เทพยดาประจำแผ่นดินประจำอากาศ ประจำจักรวาล ก็ยังมีอยู่ ส่วนภูมิเจ้าที่นั้นก็อีกเทวดาอีกประเภทหนึ่ง สิ่งเหล่านี้มีปรากฏอยู่แล้วทั้งนั้น มีหน้าที่แต่ละหน้าที่ ฉะนั้นการมีศีลนี่ เราต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดี ให้ดีแต่ก็ไม่ใช่ดีเลิศลอยไปจนกระทั่งรับยังไม่ได้ <laughs> ดีลอยไปซะแล้ว ดีว่าเราพอจะรักษาได้ถ้าเรารักครอบครัวรักลูกหลานรักภรรยาสามี รักใคร่ที่จะมีความสุขในโลกนี้ เมื่อเรามีความสุขในโลกนี้แล้วโลกหน้าไม่ต้องห่วงก็มีความสุข เหมือนอย่างวันนี้เราจิตใจเบิกบานมีความสุขดีมีพระธรรมปฏิปฏิบัติประทับพรุ่งนี้เราก็ดี ต่อต่อพรุ่งนี้มาดีสัปดาห์หน้าก็ดีเดือนหน้าก็ดีปีหน้าชาติหน้าก็ต้องดี หากว่าเราไปหวังว่าชาติหน้าชาติหน้าโดยชาตินี้ ยัง เข้าหาความดีไม่ได้หรือยังไม่มีความดีประทับอยู่ มันก็หวังได้อยู่หรอกที่เราทำบุญทำทานไปแล้วก็ไปรอเราเป็นทิพยบัตรข้างหน้า แต่มันก็ต้องชื่อว่าทำถูกต้องและทำดีในปัจจุบันซะก่อน นี่แหละ การที่เราได้มาสั่งสม บุญกิริยาวัตถุในเบื้องต้นอันเป็นวัตถุบ้าง อันเป็นธรรมบ้างก็เพื่อกอบโกยใส่เข้าไว้ในจิตใจในขณะที่เรายังมีชีวิตหลงเหลืออยู่ เมื่อเรานับย้อนหลังไปแล้ว มันก็เดินทางเข้ามาครึ่งค่อนทางกันแล้วจะไปในภายภาคหน้าอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่มีใครกำหนดได้ยกเว้นพระอรหันต์นั้นจึงกำหนดวันตายวันสิ้นวันสูญวันแตกวันดับได้ เราท่านทุกคนแม้จะท่านสมเด็จ พระโสดาสกิทาคาอนาคาก็ไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่าที่สุดหนทางชีวิตเราจะไปลงตรงอายุแค่ไหนเมื่อไหร่เพียงไร